สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามเขาจอเขาใจนะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่รหัสอันเนี้ย น้องให้รหัสมาเดี๋ยวหนูลองใส่ดู มันต้องใส่รหัสตรงไหนอ่ะ มันมีรางวัลกิจกรรม อ๋อ มีชุดให้ดู แพ็กเกจหนุ่มสปอร์ต มันดูชุดไม่ได้ใช่ไหมทุกคน มันต้องใส่รหัสตรงไหนอ่ะ ใส่รหัสไม่เป็น ล็อก item มันต้องใส่รหัสตรงไหนอ่ะ เวลาอีก18 ชั่วโมง สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณโยชิ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เขาจอเข้าใจนะ สวัสดีครับคุณคัพเค้ก สวัสดีครับทุกคนเลย ทุกคนมันใส่โค้ดตรงไหนอ่ะ หาตรงใส่โค้ดไม่ได้ ใส่โค้ดตรงไหน กดตรงซื้อ อ๋อ แล้วชุดแบบไหนมันสวยอ่ะ คัพเค้ก ชุดอันไหนสวย ชุดผู้ชายอันสีขาวนี่สวยแล้วใช่ปะ หรือว่าชุดอันไหน ชุดระหว่างสีขาว อันนี้กับอันนี้ อันไหนสวย สวยทั้งสอง เลือกไม่ถูก ผู้หญิงก็สวยใช่ไหม ท่าก็ดีใช่ไหม ท่า moonwalk ถ้ากดซื้อ โค้ดนี่ ถ้ากดซื้อ โค้ดนี่เหมือนกันหมดเลยไหมครับ โค้ดเหมือนกันหมดไหม เหมือนกันทุกอันเลยไหม นี่ครับโค้ด ใช่ โค้ดพี่มีแล้วแต่พี่ใส่ไม่เป็น กดซื้อใช่ไหม กดซื้อปึ๊บ อ๋อ นี่ไง เพิ่มโค้ดส่วนลด แล้วทุกคนไปเอาโค้ดมาจากไหนกันอะ จาก 2,400 เลยนะทุกคน ไปเอาโค้ดมาจากไหนกัน เดี๋ยวนะ ใส่โค้ด มันก๊อปปี้ไม่ได้หรอ คลิปบอท วาง เพิ่มโค้ดแล้ว มันบอกว่าเพชรไม่เพียงพอ พี่เดชรู้ โค้ดไม่เหมือนกันเลยทุกคน กดแล้ว เฮ้ย Amazing <laughs> พี่นิดต้องโดน โค้ดไม่เหมือนกันเลย ใช่ โค้ดไม่เหมือนกันเลยแต่ละคนอะ แต่ละคนที่ให้พี่มาโค้ดไม่เหมือนกันเลย อันนี้เหลือ125ทุกคนโค้ดไม่เหมือนกันเลย เฮ้ย ดีงามพระราม7พระราม9ซื้อเลยครับ จัดเลย ซื้อสำเร็จ ดีงาม ไปไหนต่อ กดออกเลยใช่ไหม ดีงาม ดีงามแล้วชุดเข้าตอนไหนอะ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ซองจดหมาย โอเค เอาซองจดหมาย รับ ดีงาม